มีเวลาเก้านาฬิกา ณวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าห้าห้า หกเดไม่ใช่ห้าห้า ขณะนี้เราได้ทำการ เทปูนผสมปูนนะครับ ผมได้ทำการยกปูนและทรายมาไว้ดังจุด เป้าหมายที่พ่อและแม่ได้ทำไว้ บอกตามตรงว่าโคตรจะ หนัก ไม่ไหวสู้แรงป้าป้าก็มันนี้ไม่ไหว
ขึ้นไปเลยเดี๋ยวจะนั่นเองทำเอง ขึ้นไปเลย
เกลโซดา เกล โซดา เอาแก้วใส่น้ำแข็งโซดาเลย จะเห็นได้ไงล่ะมันอยู่ข้างในอ่ะ
มันกินมันกินเยอะ
เลยแล้ว แม่ต้องการน้ำตาลอยู่ แม่เอาใส่น้ำแดง
ใส่นิดเดียวนะอย่าหวานนะ
เออ น้ำแดงโซดาจัดมาเบย
เอาหินมาโรยให้หน่อยดิ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวครับผม ขอทำงานให้บรรลุเป้าหมายเสร็จก่อนละกันนะครับผม วันนี้ก็เป็น special นะ <laughs> การออกแรงไปในตัวครับ ก็จะอยู่